สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปเช่นเดิมนะคะ ตามมาติดๆจากคลิปก่อนหน้านะคะว่า มาดูกันเลยค่ะว่าเอาชัดๆ ตกลงเขารักเราไหมและจะทำยังไงต่อไปนะคะ โดยที่วันนี้ตังก็จะใช้ The Muse Tarot นะคะ มาดูกันค่ะ ชัดๆ จะยังไงนะคะ แล้วก็จะไปกันที่บัตรช่วยจำนะคะ เอาเป็นภาคกริยาก่อนนะ แล้วดูเพิ่มเติมอีกทีว่าจะจะไปต่อด้วยสำรับไหนเพิ่มเติมอีกทีไหมนะคะ มาดูกันที่ The Muse Tarot ก่อนเลยนะ ก็มาดูกันค่ะว่าเอาชัดๆค่ะ เอาชัดๆ ตกลงแล้วเขารักเราไหมนะคะ แล้วจะทำยังไงต่อนะคะ ต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนเลยนะคะ ขึ้นคล้ายๆเดิมเลย Queen of Voices นะคะ ก็ เอ่อ แต่ตังกวางมองว่ามันมันก็ดีนะ มันมันยังแบบ ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือ Queen ดาบ คือความชัดเจนนะคะ จะผ่านอุปสรรคขวากหนามมาเนี่ยนะคะ นะคะ สิ่งรบกวนต่างๆ อีกาทั้งหลายเนี่ยนะคะ แล้วสตรองเลยนะคะ ไม่ได้หวั่นหวั่นไหวไหวติงกับอะไรที่ถาโถมเข้ามานะคะ ดูหน้านางนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวลัคนาราศีมาบอกอีกทีเนาะ แล้วก็ตัวเองนะคะ ก็เป็นเหมือนนางฟ้านะติดปีกอะนะคะ ดังนั้นจะกลัวทำไมนะคะ กับอีกานะคะ ดูสิ สว่างนะคะ อืม เป็นปีกขาวนะคะ ไปกลัวทำไมกับอีกาปีกดำนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะนะคะ อ่า ดังนั้นจะข้ามพ้นอุปสรรคขวากหนามมา เดี๋ยวดูเพิ่มต่อต่อต่อไปก่อนเนาะ Two of Emotions นะคะ เอ่อ ก็คือสอง สองถ้วยนะคะ สองถ้วย สองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากนะ คือเป็นไพ่คู่ บอกเลยว่าเป็นไพ่คู่รัก ถามว่าเขารักคุณไหมอะตอบจากใบนี้ก่อนเลยนะ รักนะคะ ปกติเนี่ยถ้าไพ่สองถ้วยขึ้นเนี่ย เอ่อ แม่หมอจะดีใจกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือรักนะคะ ดูสิคะแบบสองคนเนี่ยก็คือแบบมีการคอนเน็กกันนะคะ มีการคอนเน็กกันแล้วก็อยู่ท่ามกลางแบบปานิโมนะคะ อ่า สวยงาม เหมือนเต้นเต้นระบำกันอยู่ใต้น้ำเลยนะ จะมีการแบบว่ามอบความรักความสัมพันธ์ให้กันนะคะ เป็นไพ่คู่นะคะ เป็นไพ่คู่ เขารักคุณไหม เขารักคุณ เอ่อ The Hierophant นะคะ อ่ะ อันนี้มีคนที่จะเป็นลัคนาหรือราศีพฤษภได้เนาะ ไม่คุณก็เขานะคะ อืม มีความแบบ เชิงจิตวิญญาณ การพัฒนาเชิงจิตวิญญาณ เป็นความสัมพันธ์ที่จะได้พัฒนาเชิงจิตวิญญาณด้วย อาจจะต้องไปพัฒนา เอ่อ ตัวเองอะ ทั้งคุณและเขาอะ ให้ยกระดับ โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณ นะคะ เพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ทิศทางมาในทางดี แต่ว่าช่วงเนี้ย อาจจะต้องแบบอยู่ห่างไกลกัน นะคะ แต่จะมีโคมเนาะ ก็คือ มี มีทิศทางที่ดีเตรียมที่จะแบบเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็น่าจะ คือพอสองถ้วยออกมาอะไรมันก็เหมือนดีไปหมดแล้วว่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูต่อกันนะ ดี Ace of Materials นะคะ ก็คือ ไพ่เทียบก็คือเป็น เอ่อ หนึ่งเหรียญ ไพ่เหรียญเนี่ย นะ ไพ่ ไพ่หนึ่งเนี่ย หมายถึงการเริ่มต้น อยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเอาชัดๆ เขาอยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ อย่างมั่นคงนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะ Three of Materials อันนี้คือสามเหรียญเนาะ เอ่อ โอเค มัน มันต่อมาจากคลิปก่อนหน้าจริงๆ มันอาจจะมีเรื่องของ third party มันจะมีบุรุษที่สาม ถ้า ความสัมพันธ์ของคนไหนที่มาดูเราไม่ได้มีบุรุษที่สามที่เป็นแบบอีกคนนึงความรักเราสองสามคน อาจเป็นได้ว่ามันจะมี third party ที่แบบ มา เขาเรียกว่าไงอะ มาคอมเมนต์อะ มา มาให้ คอมเมนต์มาแบบ มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้ ซึ่งมันทำให้เขากังวล แต่แตงกวามองว่า มันเป็นไปในทิศทางที่จริงๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างดีถ้าเอาจากหน้าไพ่นี้ เพราะ สามคนเนี้ย เขานอน แบบนอนเนื่องกันอะ เขาต่อกันอะ เขาดูเหมือนกับ เขาไม่ได้แบบ ขัดแย้งกันอะ เขาก็ต่างกันนะคะ คนละสีแต่เขาไปด้วยกันน่ะ แล้วก็มันค่อยๆเหมือนเป็นเขาเป็นรากฐานที่จะนำไปสู่ข้างบน ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของ เอ่อ อย่างเช่น คนในครอบครัวหรืออะไรนะ ถ้าไม่ใช่แบบ third party แบบ เหมือนอีกคนนึงในความสัมพันธ์เราสองสามคนนะ อันเนี้ยแตงกวามองว่าแนวโน้มอะไม่มีปัญหา เดี๋ยวมันจะ กลายเป็นแบบ เป็นรากฐานที่ดี แล้วไป ไป ไปในอนาคตที่ดี ดังนั้นน่ะ เอ่อแตงกวามองว่าถ้าเขาอะถามว่าเขาเอาชัดๆเขารู้สึกยังไงเขารักเราไหม นะคะเขารักคุณไหมนะคะเขารักคุณนะคะแล้วเขาก็อยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วเขาก็จะค่อยๆเห็นแหละว่าทิศทางมันเป็นไปในทางที่ดีครอบครัวก็โอเคนะคะหรือการจัดการเกี่ยวกับถ้ามันเป็น third party บุรุษที่สามอีกคนหนึ่งจริงๆอะนะ ก็มันน่าจะมีทางออกที่ดีที่ทำให้มันราบรื่นขึ้นได้อะไรประมาณนั้นนะคะเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคขวากขวากหนามมาอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ บัตรช่วยจำนะคะ นะคะที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะว่า เอาชัดๆเขารักคุณไหมนะคะ และเขาจะทำยังไงต่อนะคะ โอ้โหอาติดมาสองใบโอเค เขาเป็นคนที่แบบเป็นดาวเด่นอะ แล้วมีคนชอบเขาเยอะอะมีคนกรี๊ดเขาเยอะอะแต่ถามว่าเขาสนใจไหมเขาก็ไม่ได้สนใจแต่เขาก็แบบ เขาก็เขาก็แบบว่า ยิ้มอยู่นะเหมือนประมาณแบบอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาแบบโอ้ฉันเจ๋งนะ ฉันเท่นะฉันหล่อนะฉันสวยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังคาอะคือคำว่ากะโคยที่แปลว่าหล่อเท่อะไรแบบเนี้ย เอออุ๊ย ตัวอย่างประโยคอะเขาใช้ตัวอย่างว่าอยากได้แฟนหล่อ <laughs> คนที่มาดูอะคุณกำลังดีลกับคนที่แบบหน้าตาดีเปล่า แล้วอยากได้แฟนหล่อป่ะคะหรืออยากได้แฟนสวยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบดูมั่งคั่งมีความมั่งคั่งด้วยนะ เอ้าจะมาดูซะหน่อยกลายเป็นได้ไพ่ขยายแบบ พลังงานเขานะคะอืม เขาก็เป็นคนแบบรู้ว่าตัวเองมีดีอะ เอ้า กักคอยไม่พอนะคะไพ่ใบนี้คาวายแปลว่าน่ารัก ในนี้เป็นเป็นภาพสุนัขแต่เอาจริงๆคือเหมือนแบบเขามีความงุ้งงิงตะมุตะมิอ่ะ <laughs> เขาก็มีความน่ารักในตัวเนาะ ในทางเดียวกันน่ะเขาว่าอาจจะเอ็นดูคุณอาจจะมองว่าคุณน่ะน่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิ <laughs> คาวายเน่ <laughs> นะคะตัวอย่างประโยคอะคาวายเน่น่ารักนะ นะคะเขาก็เอ็นดูคุณแหละอาตังก็ขออีกใบหนึ่งเนาะเวลามันจำกัดมากๆเลยอะขออีกใบหนึ่ง อะไรเนี่ยเอ้า เอ่อ มีการไปทานอาหารอะ มีทั้งแบบอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นนะคะ เออเนี่ยมันมีความต่างของวัฒนธรรมนะคู่คุณอะนะคะมีความแตกต่างนะแล้วเขาก็อยากที่จะแบบมีกิจกรรมอะอยากไปทานอาหารอยากไปแบบช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อผ้าอะไรกับคุณอะประมาณนั้นอะนะคะเมื่อกี้มันติดมาอีกใบหนึ่ง เออเนี่ยคิดไปหมดเลยอะ่ะ โอ้ยจะมีตังไปเปย์คุณไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะมาชัดเจนกับคุณแหละนะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ได้เท่านี้ก่อนนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว โคชชิ่งบำบัดติดต่อมาในแอปเขียวนะ บ๊ายบาย